ครับลูกเกษตรนะครับ สองพันยี่สิบ ครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่นาปังนะครับของผมอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เราคลิปก่อนนั้นนะครับ ผมพ่น ยาคุมหญ้ากับฆ่าหญ้านะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับ วันนี้เราก็จะมาเอาน้ำเข้านานะครับ นี่ผมก็ต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่สายผ้านะครับ ขึงยาวไปถึงหัวนาฝั่งทางโน้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า หัวนาฝั่งทางโน้นนะครับ ผมทำอะไรนะครับ ไปดูกันครับ ข้าวนาปังนะครับ ข้าวนาปัง อายุได้ เจ็ดถึงสิบสองวันนะครับ เจ็ดถึงสิบสองวัน ก็ คุมนะครับ คุม หญ้านะครับ คุมหญ้ารอบที่สอง ฆ่าหญ้ารอบที่สองนะครับ แล้วก็ เราก็จะมาเอาน้ำเข้านะครับเอาน้ำเข้าเพื่อที่จะหว่านปุ๋ยต่อไปนะครับ เป็นขบวนการ ที่สองนะครับ ที่สอง นี่ ครับ ต้นข้าวนะครับกำลังเขียวนะครับกำลังเขียว ศัตรูนะครับศัตรูของต้นข้าวอ่อนนะครับ ก็จะมีปูนะครับ ปูกับหอยนะครับ ปูกับหอย เวลาเราปล่อยน้ำเข้าไปในนาแปลงนาของเราแล้วนะครับ ก็จะมีปูกับหอยนะครับ ซึ่งมาจาก น้ำนะครับ ซึ่งมาจากน้ำด้วย แล้วก็มาจาก ใต้ดินด้วยนะครับ เพราะว่า หอยเขาอยู่ใต้ดินนะครับ อยู่ในดินนะครับ เวลาเขามีน้ำนะครับ เขาก็จะขึ้นมานะครับ หาอาหารกินนะครับ เหมือนกับปูเลยนะครับ แต่ก่อนนี้เขาก็จะขุดรูอยู่นะครับ พอเราปล่อยน้ำเข้านาเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมา หาของกินนะครับ ก็จะมากัด นะครับ ต้นข้าวของเรานะครับ นี่ทำให้ต้นข้าวเราเสียหายนะครับ ผมก็ วันนี้นะครับ เอาทั้งน้ำเข้านานะครับ แล้วก็ ใส่ยาด้วยนะครับ ใส่ยาฆ่าปูกับฆ่าหอยไปด้วยนะครับ อยู่ที่ปลาย ปลายน้ำนะครับ คือปลายที่อยู่หัวนานะครับ สุดสายผ้าเลยนะครับ ผมก็ ใส่ยา สองตัวนะครับฆ่าปูกับฆ่าหอยด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ว่าผมใส่แบบไหนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ แล้วก็ ติดตามนะครับ ติดตามการทำนาปังของผมนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ เริ่มต้นหว่านจนถึงเก็บเกี่ยวเลยว่า ผลผลิตของผมจะได้เยอะหรือเปล่านะครับ แล้วก็ เป็นคลิปนะครับ เป็นคลิป ทำนาปังนะครับ ของผมนะครับเป็นคลิปแรกเลยนะครับเป็นคลิปแรกเลย อ่าเป็นฤดูกาลแรกนะครับของการทำนาปังของผมนะครับนี่ ก็สวยๆนะครับวิวนะครับตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงนะครับจะหกโมงแล้วนะครับนี่ มาเอาน้ำเข้านานะครับนาปังนะครับ อ่าที่นี่ก็ทำทำไม่พร้อมกันนะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่ของผมนี่อ่า เอาน้ำเข้าแล้วนะครับแต่ของบางเจ้านะครับบางเจ้าก็ อ่ากำลังหว่านนะครับบางเจ้ากำลังหว่านนะครับเพราะว่าอ่า ไม่ว่างนะครับไม่ว่างพร้อมกันนะครับไม่ว่างพร้อมกันบางคนก็ ทำพร้อมก็จริงอยู่แต่ว่านาเขาเยอะนะครับนาเขาเยอะก็ทยอยทำไปทีละที่นะครับเพราะว่าบางที่มีนาละมีนาเยอะนะครับมีนาเยอะก็ อ่ามีหลายที่นะครับก็ทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทำมาเรื่อยๆนี่เห็นน้ำขาวๆเนี่ยครับ น้ำขาวๆนี่ก็คือน้ำยานะครับฆ่าปูกับฆ่าหอยนะครับโดยที่ผมอ่า เอาปล่อยไว้ตั้งแต่ หัวนาฝั่งทางนี้เลยนะครับหัวนาฝั่งทางนี้เลยนี่เดี๋ยวผมพามาดู นี่ครับ นี่ ใส่กระติกน้ำนะครับใส่กระติกน้ำที่เราไม่ใช้แล้วนะครับกระติกน้ำที่เราไม่ใช้แล้ว เจาะรูนะครับเจาะรูที่ตูดนะครับ ตูดกระติกน้ำนะครับนี่แล้วก็ ผสม ยาเทลงไปในกระติกแล้วก็เอาน้ำใส่นะครับผสมให้เต็ม นะครับให้เต็มเลยนี่ให้เต็มเลยนี่ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ อ่า เคล็ดลับแบบนี้ผมก็ดูมาจาก TikTok นะครับดูมาจาก TikTok ดูมาจากอ่าใน YouTube เหมือนกันนะครับให้ทำแบบนี้นะครับให้ทำแบบนี้เดี๋ยวน้ำยาเราก็จะไหลไปตามน้ำนะครับก็จะเต็มทุ่งนาของเรานะครับนี่ มีทั้งยาฆ่าปูฆ่าหอยนะครับนี่ เพื่อที่จะอ่าไม่ให้เขามากัดกินต้นข้าวนะครับของเรานะครับ นี่เคล็ดลับดีๆนะครับที่ ในโซเชียลนะครับนี่ เป็นนาปังนะครับเป็นข้าวเหนียวนะครับเป็นข้าวเหนียว กำลังสวยครับอ่ากำลังสวย อพอเราใส่น้ำเต็มนะครับใส่น้ำเต็มก็ ขั้นตอนต่อไปก็คือหว่านปุ๋ยนะครับหว่านปุ๋ยรอบแรกนะครับผมก็จะมาเก็บภาพบรรยากาศนะครับให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับนี่ เก็บภาพบรรยากาศนะครับเอาน้ำเข้านานะครับนาปังนะครับของผมเองนะครับ ห้าไร่นะครับห้าไร่เกือบหกไร่นะครับ ปีนี้นะครับปีนี้ ถ้าถ้าผลผลิตนะครับถ้าผลผลิตออกมา ได้เยอะนะครับได้เยอะแล้วก็ ทำขบวนการทำนะครับไม่ยุ่งยากนะครับผมก็จะทำ ทุกๆปีนะครับผมก็จะทำทุกๆปีเดี๋ยวผมดูก่อนว่า ระยะเวลาที่ผมทำนะครับ ว่างหรือเปล่าหรือว่ายุ่งนะครับยุ่ง จนไม่มีเวลาไปไหนเลยนะครับก็ ก็จะ ให้คนอื่นทำนะครับแต่ว่าถ้าผมทำแล้วห้าไร่นี้แบบ สบายนะครับทำได้นะครับผมก็จะทำนะครับผมก็จะทำนะ นี่ นี่ก็ อันนี้ผมก็ยังไม่ปิดนะครับนี่ ล็อกนี้นะครับล็อกที่หัวน้ำนะครับผมก็ยังไม่ปิดผมก็จะให้น้ำยาไหลไปก่อน นะครับไหลไปก่อนไหลไป ตรง ล็อกอื่นด้วยนะครับให้เต็มก่อนนะครับผมก็จะไปปิดทีละล็อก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 ขึ้นมานะครับให้เต็มให้เต็มให้เต็มนะครับ ถ้าเราอ่า ปิดนะครับปิดตั้งแต่ตรงนี้น้ำยาน้ำยาเขาก็จะไม่ไหลลงไปที่โน่นนะครับอ่าไหลก็ จะจางนะครับจะจาง ทำให้หอยกับ ปูไม่ตายนะครับผมจะ ปล่อยให้ไปเต็มตรงต้นน้ำก่อนนะครับตรงที่ผมเดินมาครั้งแรกนะครับตรงตาน้ำนะครับนี่ ให้เต็มเต็มเต็มขึ้นมาเราก็กำหนด น้ำได้นะครับว่าจะใส่แค่ไหนนะครับผมก็ จะ เอา น้ำให้ ปิ่มปิ่มนะครับปิ่มปิ่มต้นข้าวนะครับนะแล้วก็ปิดไว้นะครับ ปิดไว้ปิดไว้แล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนี่ขึ้นมาจนสุดตรงนี้นะครับพอตรงนี้เต็มนะครับพอตรงนี้เต็มนะครับผมก็จะปิดน้ำนะครับจะปิดน้ำ เอาแค่นี้นะครับเอาแค่นี้นี่ พอเลี้ยงต้นข้าวนะครับพอเลี้ยงต้นข้าวเราก็ผมจะไม่ใส่ให้จนแบบ ไม่เห็นต้นข้าวนะครับผมจะให้ปิ่มๆนะครับแบบนี้นะครับให้ปิ่มๆนะครับให้ปิ่มๆแบบนี้นะครับ นี่ อันนี้เป็นสายผ้าของผมมันรั่วนะครับ ผมว่าจะเอาไว้บนคันนานะครับพอดี สายผ้ากิ้งลงนะครับกิ้งลงตรงนานะครับก็ไม่เป็นไรครับนะก็ไม่เป็นไรปล่อยเลยนะครับ ก็ เสร็จนะครับก็เสร็จ แล้วก็กลับบ้านได้นะครับเดี๋ยวเราค่อย มาดูเรื่อยๆนะครับมาดูเรื่อยๆว่าเต็มหรือเปล่านะครับถ้าเต็มก็ปิดไว้นะครับเต็มก็ปิดไว้ เต็มก็ปิดไว้ เพราะว่า ค่าปูค่าหอยต้องใช้นะครับเพราะว่า ต้นข้าวของเรานะครับต้นข้าวของเรา ยังต้นเล็กอยู่นะครับต้นเล็กอยู่ เดี๋ยวถ้าปูกับหอยมากัดกิน ก็ ต้นข้าวของเราก็เสียหายนะครับเสียหายผลผลิตก็ไม่ได้นะครับผลผลิตก็ไม่ได้เพราะว่าปีนี้ผมก็ หว่านอัตราส่วนตามข้างกระสอบเลยนะครับ ยี่สิบ ต่อไร่นะครับยี่สิบต่อไร่ เดี๋ยวถ้าปูกับหอยมากัดก็ เสียดายครับเสียหายนะครับ ก็ปูกับหอยก็ อ่าส่วนมากเขาจะอยู่ตรงคันนานะครับอยู่ตรงคันนา เจาะรูคันนานะครับทำให้น้ำที่ผมปล่อยมาไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะครับผมก็เลย อ่าก็เอามาจัดการเขาด้วยนะครับคันนา คันนา อันนี้ก็จะเป็นร่องเหมืองเล็กๆครับร่องเหมืองเล็กๆระหว่างนาของเอ่อเพื่อนบ้านนะครับกับ นาของผมนะครับก็จะมีร่องเหมืองนะครับปูเยอะนะปูเยอะ นี่ช่วงนี้ก็ อ่าเขาจะอยู่ในนี้ครับร่องน้ำเนี่ยครับ อ่าถ้าเราปล่อยน้ำใส่นานะครับมีต้นข้าวอ่อนๆเดี๋ยวเขาก็ขึ้นมากัดนะครับ กัดก็ทำให้เสียหายนะครับ ส่วนอื่นก็ใส่เหมือนกันเนี่ยครับส่วนเพื่อนบ้านก็ใส่เหมือนกันนี่ ส่วนบ้านนี่ก็เขาหว่านถี่นะครับเพราะว่าเขาเขาทำทุกปีนะครับเขาทำทุกปีเขาใช้อัตราส่วนสามสิบต่อไร่นะครับสามสิบต่อไร่แต่ของผมก็ ครั้งแรกนะครับเอายี่สิบต่อไร่ก่อนนะครับลองดูก่อนว่า ความห่างความถี่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มเอา ดูจากผลผลิตด้วยนะครับถ้าถ้าห่างผลผลิต ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าถี่ผลผลิตประมาณนี้เดี๋ยวเราก็สับเปลี่ยนกันเอานะครับเปลี่ยนกันเอาเปลี่ยนได้ครับไม่มีอะไรตายตัวครับทำเกษตรนะครับ ไม่มีอะไรตายตัวนะครับ ข้อมูลหรือว่าความรู้ก็ ในหนังสือด้วยนะครับในหนังสือด้วยแล้วก็เพื่อนบ้านด้วยนะครับที่เขาเคยมีประสบการณ์นะครับถามกันนะครับไม่ไม่มีใครปกปิดนะครับไม่มีใครปิดก็ถามกันคุยกันสนุกสนานครับ ตามภาษาคน ชนบทบ้านนอกนะครับ ชนบทบ้านนอกก็ ไม่มีอะไรนะครับ นี่ ก็สวยๆเลยนะครับ สวยๆเลย เดี๋ยวตอนกลางคืนเดี๋ยวผมก็จะมาดูอีกเดี๋ยวก็จะกลับไปเอาวัวเข้าคอกก่อนนะครับ วัวก็ต้องเฝ้าครับเพราะว่าวัวก็ อ่าคลอดไปแล้วนะครับหนึ่งแม่นะครับหนึ่งแม่อ่าเจ้าตัวเล็กนะครับชื่อชื่อเจ้าตัวเล็กของปีนี้นะครับเป็นตัวแรกเหลืออีกสามตัวนะครับเหลืออีกสามตัวตอนนี้ อ่า ก็ใกล้คลอดแล้วนะครับ หนึ่งตัวนะครับใกล้คลอดแล้วหนึ่งตัวอ่าเรียงลำดับกันเลยนะครับอ่า สี่ตัวนะครับคลอดแล้วหนึ่งตัวเหลือสามตัวเดี๋ยวผมก็จะกลับไปดู นะครับ คืนนี้ก็เฝ้าทั้งวัวนะครับเฝ้าทั้งวัวเฝ้าทั้งข้าวนะครับ นะ ลูกเกษตรนะครับก็ หลากหลายนะครับหลากหลาย ก็ไม่ขยันนะครับไม่ขยันหรอกผมก็ทำทำไปเรื่อยๆครับทำไปเรื่อยๆเหนื่อยผมก็พักนะครับเหนื่อยผมก็พัก ดูทีวีบ้างนะครับกินกาแฟบ้างก็ตามภาษาครับตามภาษา ชิวๆนะครับเราไม่ต้องแบบ แบบทำแบบจนแบบไม่ได้พักผ่อนเลยนะครับจนแบบเหนื่อยล้านะครับจนได้เข้าโรงพยาบาลอันนั้นก็ไม่ใช่ครับเราทำแบบ อาชีพของเรานะครับอาชีพอิสระนะครับ ทำไปด้วยพักไปด้วยนะครับ ไม่มีอะไรตายตัวนะครับเรื่องสูตรยาสูตรปุ๋ยนะครับก็หาได้ ตามร้านขายยาครับขายปุ๋ยทั่วไปนะครับ ตามร้านขายยาขายปุ๋ยทั่วไป สูตรยาสูตรปุ๋ยนะครับหรือว่า ใน YouTube ใน TikTok ก็ดูได้นะครับก็ดูได้ ศึกษาได้นะครับ อ่าก็ บางทีดูใน TikTok แล้วเราไปหาซื้อไม่มี ก็ใช้ตัวอื่นก็ได้ครับใช้ตัวอื่นก็ได้ไม่จำเป็นต้องเอาตาม ที่เขาทำนะครับ แล้วก็ดัดแปลงเอานะครับดัดแปลงเอา นานี้ก็จะเป็นนาลุ่มหน่อยนะครับน้ำขังน้ำน้ำจากเหมืองเวลาเขาปล่อยน้ำเหมืองมาน้ำก็จะเข้าเนี่ยครับ นี่ เดี๋ยวปีหน้าปรับใหม่นะครับตรงนี้ รู้ปัญหาของตรงนี้ละนะครับผมก็ ทำไปด้วยนะครับแล้วก็ศึกษาปัญหาไปด้วยนะครับว่านาของเราไม่เสมอตรงไหนเสมอตรงไหนนะครับเป็นลุ่มเป็นดอนตรงไหนนะครับเดี๋ยว ปีหน้าเราค่อยทำใหม่นะครับ ทำใหม่ ก็ ถ้าเรานาปังเราเราเราทำแล้วเรารู้เดี๋ยวนาปีเดี๋ยวเราก็ปรับเวลาเราจะทำนาปีเราก็ปรับเวลา นาปีก็จะได้ไม่เกิดปัญหานะครับน้ำขังนะครับเป็นที่ลุ่มที่ดอนนะครับเราก็ เก็บประสบการณ์นะครับ ปรับใช้เรื่อยๆครับใช้เรื่อยๆของผมไม่มีอะไรตายตัวนะครับเลี้ยงวัวก็เลี้ยงวัวแบบ ใช้ทุนน้อยต้นทุนต่ำนะครับใช้เงินกับการเลี้ยงวัวนี่น้อยมากนะครับ น้อยมากซื้อฟางนะครับซื้อฟางผมก็ใช้ฟางของตัวเองนะครับที่ทำนาอยู่แล้วนะครับก็จ้างแค่รถอัดมาอัดนะครับต้นทุนเราก็ต่ำลงอีกนะครับ เราไม่ต้องไปซื้อก้อนละสามสิบ สี่สิบนะครับที่เขาอัดขายนะครับเราก็ เปลี่ยนจากฟางข้าวที่เราทำนาข้าวเนี่ยครับ อัดมาเป็นอาหารให้วัวอีกอันนี้เป็นนาของ เอ่อ เพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านอันนั้นเป็นนาของญาตินะครับที่ยังไม่มีน้ำอันนี้เป็นนาของเพื่อนบ้านเขาเอาน้ำใส่แล้วนะครับเพราะว่าเขามีล็อกเดียวนะครับนี่เขามีล็อกเดียวเขาก็เลยมาเอาน้ำใส่ละเต็มละเนี่ยครับปิ่มๆนะครับผมก็จะใส่ประมาณนี้ครับไม่เยอะเกินไปนะครับไม่ไม่เอาท่วมข้าวนะครับผมก็จะเอาปิ่มๆเห็นใบข้าวแบบนี้ครับเหมือนกันนี่ ผมก็เพิ่งฆ่าหญ้านะครับเพิ่งฆ่าหญ้า แล้วก็ปล่อยให้หญ้าเฉาให้หญ้าตายก่อนนิดนึงแล้วค่อย ค่อยมาเอาน้ำใส่นะครับ นี่เขาก็เปิดน้ำเลี้ยงไว้นะครับ เปิดน้ำเลี้ยงไว้ถ้าน้ำมันซึมลงดินนะครับมันซึมมาในนาผมบ้างซึมลงดินบ้างนะเขาก็เปิดน้ำเลี้ยงไว้แต่เปิดไม่เยอะนะครับ เปิดไม่เยอะ เปิดเบาๆนะครับแต่ของผมนี่เปิดเต็มก่อนเพราะว่าน้ำของผมยังยังไม่มีนะครับ น้ำในนายังไม่มีนี่เขาก็เปิดปิ่มๆไว้นะครับ นี่ เพราะว่าน้ำ น้ำในนาของเขายังไม่อิ่มน้ำครับแล้วก็ยัง นี่ตรงนี้ก็ยัง ยังน้ำยังไม่ท่วมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับดู ลุงคนที่เขาทำข้างผมนี้เขาทำทุกปีนะครับเขาทำทุกปีแล้วก็ ถามเขานะครับทำยังไง ใช้ ยาตัวไหนใช้ปุ๋ยตัวไหนอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับนี่ นี่เมื่อวานนี้ผมมาฆ่าหญ้า เมื่อวานผมมาฆ่าหญ้าหญ้าเฉาละ เฉานะครับถ้าไม่ฆ่าก็ ไม่ไหวครับหญ้าเยอะนะครับหญ้าเยอะผลผลิตเราก็ จะไม่ได้นะครับตามเป้าที่เรากำหนดไว้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับคลิปนี้ก็ มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับเอาน้ำเข้านานะครับหลังจากที่เราฆ่าหญ้าคุมหญ้ารอบสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอาน้ำเข้าให้เต็มนะครับใส่ยาฆ่าปูนะครับฆ่าหอยด้วยพร้อมพร้อมไปเลยนะครับพร้อมไปเลยแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราก็มาหว่านปุ๋ยกันปุ๋ยรอบแรกนะครับปุ๋ยรอบแรกเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนกับบรรยากาศสวยๆนะครับตอนเย็นๆนะครับนี่ สวยมากนะครับสวยมากบ้านนอกของเรานะครับสวยมาก ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับนี่ สวัสดีครับ